แล้วก็จะดึงคืนมา
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน อ้าว <coughs> ความจริงเริ่มเปิดแล้ว ไอ้หนุ่มคูโบต้าบอกว่าอะไร อย่าให้ผมพูดความจริงนะ โดยครับมีหนาวแน่ครับงานนี้
ที่ผม
ความจริงมันอยู่ที่ผมครับ ไม่ใช่หยวกเน่านะ พี่น้องสวัสดีครับ <coughs> มันอิจฉาคนใหม่เขาสิครับ อิจฉาเขาพี่น้อง เพราะอีนี่มันจะเป็นแบบนี้นะ รู้จักนิสัยมันน้อยไป ถ้ามันได้อาฆาตแค้นเลยเนี่ย พี่ปูสวัสดี ถ้ามันได้อาฆาตแค้นมันมาฆาตได้ มันไม่ปล่อยได้ พี่น้อง FC
มันจะเห็นนั่น คนอื่นน่ะดีกว่าไม่ได้เลย หรือว่าเขามีความสุขไม่ได้เลย
มันจะเห็นคนอื่นมีความสุข จะเห็นคนอื่นดีกว่าไม่ได้นะอีนี่นะ โอ้ย ครับพี่น้อง FC เห็นไหมนะ ช่วงเขามาให้กำลังใจพ่อพระเอกแม่นางเอก โอ้ย ครับมืดฟ้ามัวดิน ไห้แล้วบัดนี้นอนไห้ผู้เดียวครับพี่น้องเอ้ย
ไห้นะ ไห้กัดแข้วกัดคางเด้อ ไห้เคียดแค้นเด้อ
คือไปให้กำลังใจมันเด้อ คุณผู้เสียเส้นเสียเอ็นในมือ บัดนี้ครับพี่น้องเอ้ย ไห้บัดนี้
อกโชกหัวเจ้าของ
กำปั้นตีขุมตาเจ้าของบัดนี้ครับพี่น้อง โอ้ย นะครับ เบิ่งแน่ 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 จะว่าจังได๋ เครียดแล้วบัดนี้
แค้นได้บัดนี้
มันมาจากไสครับ มันมาจากอะไร มันอิจฉาเด้ครับบัดนี้ อิจฉาเขาว่าครับ โอ้ย ครับบัดนี้ มืดฟ้ามัวดิน ก็ให้กำลังใจพ่อพระเอกมันไห้แล้วบัดนี้ครับพี่น้อง FC สีตีนสีมือแล้วครับบัดนี้ นอน โอ้ย ตายแล้ว โอ้ จักรีแบ่งปัน <laughs> สวัสดีครับ <laughs> พี่มาลาตีบัดนี้ ไห้แล้วครับพี่น้อง FC อีห่า
เกือกขี้ดินอยู่ดิ
โอ้ย ครับ เกือกน้ำตะแคร่บัดนี้ กลิ้งไปกลิ้งมาแล้วบัดนี้ ขบแก้วกกฟางนะพี่น้อง ตะแคร่บัดนี้ โอ้ย ค้อนฟาดอยู่ปัง ปังก็บักห่ามือ <laughs> เกลียดเขาไงครับพี่น้อง มันเกิดมาจากความอิจฉาริษยาบัดนี้ ไห้ฮ้องท้องแตกแล้วบัดนี้ครับพี่น้อง FC หาว่า FC นี่คือบ่ให้กำลังใจกูจังซั่นจังซี้ เขาก็อยากให้กำลังใจมันอยู่ครับพี่น้อง FC นี่บ้านนี้ไม่ต้อนรับนะ เอาอย่างที่มันพูดเนี่ย จักมาตายแม่มันยังกะด้อกะเดี้ยเลยเนาะ จะมาให้กำลังใจกูเฮ็ดหยัง กูรำคาญ ตุ๊กตากูเสียเส้นนี่ก็พอแฮงแล้ว แต่กูยิ้มนำสูอยู่ พู้นนะ พี่น้อง FC เฮ็ดจั่งใดจั่งมาเว้าแบบนี้ คือเดียวกับ FC มันก็คือเดียวนี่ มันว่ามันดีใจที่ไปหามันน่ะ มันจะเอาแต่เงินนำสูนั่นล่ะ มันว่านั่นน่ะ มันบ่ได้ฟื้นจักเม็ดเลย มันรำคาญ นี่นะคะ ไลน์นะ ไม่ใช่จะรับง่ายๆ นะคะนะ ถ้ารับปี 68 นี่นะคะเนาะ จะตอบก็อีกทีนะคะเนาะ ก็ปี 70 ค่ะนะ
อีก 2 ปี
โอ้ย ครับพี่น้อง ถ้าไม่ใช่คนพิเศษค่ะ จะไม่รับเลย
แต่ถ้าอยู่ในไลน์อันโบอิ้งอัน
โอ้ ถ้าอยู่ในไลน์โบอิ้ง โอ้ย เจ็ดเสี่ยวนั่นเบิ่งเอาแล้วครับพี่น้องเอ้ย เอฟซีตอบปั๊บเลยนะครับ เร็วกว่าฮอดจรวด <laughs> ติ้วเลยนะครับวันนี้ ไวบ่ช้า พี่คะ นอนบ้านหนูก็ได้ค่ะนะ ไม่อยากให้พี่นอนลำพังคนเดียวค่ะนะ อยากให้พี่นอนบ้านหนูนี่แหละ <laughs> จะได้ปรึกษาหารือกัน จะได้คุยกันเนาะ จะได้กอดแบบ จะได้กอด กอด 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 หวาย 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 <laughs> แทน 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 <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้องเอฟซี มันเป็นตาซังเด้อ นะ <coughs> ก็เป็นแบบนี้ไง มันบ่ได้อ่อนดอก มันบ่ได้หัวซาดอก นำไผดอก แม่นไผไปถ่ายมันได้แน่ครับพี่น้องเอฟซี เอาถามแน่ ไผไปถ่ายมัน แม่นไผไปหากินกับมัน กูอยากเตะปากอีหงอกเสียฝรั่งนี่ล่ะ ว่าไปหากินกับตุ๊กตานี่ กูอยากเตะปากมึงเลยเดี๋ยวนี้นะ เออ มันไปหากินกับมัน
เว้าถึงยังบ่ได้
กูว่ากูบ่ได้เว้าถึงเลย
บ่ ผู้อื่นเว้าถึงก็ยังบ่ได้
เว้าถึงก็บ่ได้ แล้วเอาตุ๊กตาไปหากิน ใจแคบคัก โอ้ย หีหมายังกว้างกว่าใจมัน
เขาสิเฮ็ดบุญให้ก็ยังบ่เอา
บ่ให้เฮ็ด บัดนี้เจ้าของบ่เฮ็ด บัดนี้เลียใบตองแลบๆ อยู่ เขาฝันเห็น ไห้แล้วบัดนี้ครับ ตุ๊กตาก็ไปเลียใบตองพี่น้องเอ้ย เขาฝันด้วยกลางบ้านฝันนั่นน่ะ แนวบ่เฮ็ดบุญให้มัน เงินแบบไปเฮ็ดแนวใหม่แนวอื่นไปได้บัดนี้ เป็นจั่งใดก็กรรมเวรนี่ ไปซื้อขี้ดินเขายึดซ้ำนั่นนี่ ในนิทานเรื่องนี้ <coughs> เอากดไลค์ด้วย ไปเลียใบตองครับพี่น้อง ไปได้อยู่ซาดได้ก็เว้าสู่ฟัง
พี่วาสุการยังไม่เห็นเลยค่ะ
โอ้ ยังไม่ถึงเลยครับพี่ ยังไม่ถึงเลย พี่อ้อ ยังไม่ถึงเลย นะ <coughs> มันเป็นแบบนั้นนะ ไปเลียใบตองครับพี่น้องเอฟซี ก็ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานให้มัน แม่นบ่ เออ นะครับเนาะ มันเขาเฮ็ดนำวัดนำวา เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ไปซอยนี่เด้อ เฮ็ดบุญเฮ็ดทานให้มัน บ่ ย้านเงินบิน เขาฝันนั่นน่ะ แต่อีดูซาดอะไรครับพี่น้องเอฟซี อันนี้บอกมึงว่าหาความเป็นธรรม รักอย่างนั้นส้นตีน ตั้งแต่มื้อแรกเลยครับ บ่มีความรักหยังเลย ไม่ได้บ่งบอกถึงความรัก ความห่วงใย ความห่วงหาอาทรเลย โอ้ย ฮีบตาย จะว่าจั่งซั่น
อิหยังก็ตั้งแต่บ่ทันได้เกิดเรื่อง
เออ ตั้งแต่บ่ได้เกิดเรื่องพุ้นก็ถิ่มไว้
ให้เอื้อยอันเบิ่ง
จนฮ้องเอื้อยเป็นแม่พุ้นแหล้ว บ่ได้สนใจไง บัดนี้เด้ โอ้ย ครับ เป็นแสดงอันเจ้ากี้เจ้าของเด้อบัดนี้ แสดงเจ้าของเด้อ มึงห้ามเว้าเด้อ บ่แม่นเจ้าของเด้อ บัดยามมันเฮียดบ่แม่นของกู พู้นใด พอมีผลประโยชน์ปั๊บของกู บาดนี้ เว้ย ครับ เบิ่งเอาเด้อ ในนิทานเรื่องนี้ พินิจพิจารณาเบิ่งครับนะ ทุกคนก็ โอ้ ระดับปัญญาชนแล้ว ระดับปัญญาชนแล้วนะครับ พี่น้อง FC นะ ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควรแล้วแหละนะ ก็ดูเอาเอง เบิ่งเอาเลย <coughs> นะครับนะ มันเป็นจั่งซั้นได๋ นะครับ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้น มันอยู่ซื่อๆ ก็ไปเว้าใส่มัน ก็มันเลทก็เอา ก็อะลุ่มอล่วยกัน แม่นบ่ครับพี่น้อง FC บ่ได้ มึงต้องตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะเลย อ้าว ก็ติดมือ มันก็สิมีบ้างนะ มันซอดนะ มันก็เว้าตามเชิงมันน่ะเนาะ แม่นบ่ ก็มันบ่ได้บ่มี กูก็ให้อยู่ แม่นว่ากูบ่ให้ บ่ได้ แม่นบ่ครับพี่น้อง FC นะ โบย ปัดปากว่าเลี้ยงเดี่ยว เลี้ยงเดี่ยว โอ้ ส้นตีน อีห่ามึง มึงเลี้ยงเดี่ยวหม่องใด เวลามันส่งไปให้ก็บ่ได้เว้าความดีมันจักเม็ดเลย เอาแต่ความดีเข้าตัวเอง เอาดีเข้าตัวชั่ว มันแม่นคือมันเว้านั่นน่ะ มันก็บอกว่าอย่าให้กูพูดความจริงนะ เอาแล้วครับพี่น้อง อย่าให้กูพูดความจริงนะ
ความจริงอยู่ที่กูนะ
ความจริงอยู่ที่กูนะ มันพูดแบบนี้ เอาแล้วครับนะ มันบอกว่าความจริงอยู่ที่มันนะ ความจริงอยู่ที่กูนะ เอาแล้วครับ ความจริงนะ เอาเปิดเลย กูเชื่อ เอาเลย
ความจริงจังเลย
กูอยากรู้ความจริง อยากรู้ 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 เอา กูเชื่อ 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 เอา ไอ้หนุ่มคูโบต้า เอา สู้ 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 ไอ้หนุ่มคูโบต้า ฆ่ามัน ฆ่ามัน นะครับ ถึงเวลาแล้วที่จะออกมาพูด ให้สังคมรู้ มันจะสร้างตราบาปให้กับตัวเอง มันจะเป็นอะไรที่ติดค้างคาใจ ถ้าปลดปล่อยออกมาแล้วตัวเองก็อะไรจะมีความสุข และก็อะไรครับ จะไปสร้างตราบาปให้กับตัวเอง
มันก็ทำให้คนอื่นได้ตาสว่าง
จะให้คนตาสว่างด้วย ว่าอีเวรนี้มันเป็นยังไง พูดออกมาเลย มันไม่ได้หวังดีอะไรกับมึงหรอก ถ้ามันเลี้ยงไม่ได้ ถ้ามันไปอยู่ในคุกก็มึงก็เลี้ยงเอา ลูกคนเดียวเลี้ยงไม่ได้หรือ นะครับ ถ้าเหลืออดแล้วก็พูดออกมาเลย จะไปปล่อยไว้ทำไม ให้สังคมเขาตาสว่างซะ
เขาถามอะไรก็เอาออกมาตอบนะ
เขาถามอะไรก็ออกมาพูด อย่าอมขี้แข้วอยู่ คนเรามันต้องมีศักดิ์ศรีบ้างสิ อย่าให้เขาเหยียบเขาย่ำ ใช่ไหมล่ะ อ้าว ความจริงอยู่ที่ผมทีนี้
18 19 ปีนั่น
เว้าโลดบัดนี้ เอา เขาตอกย้ำ เอา เขาบอกว่า 18 19 อยู่กับมึงนี่ไม่มีความสุขเลยนะ อยู่กับมึงนี่ไม่มีความสุขเลย อยู่ 18 19 ปีนี่
บ่เฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยัง ไม่มีฐานะเป็นผู้นอกผู้นำเลย
บ่ได้สร้าง บ่ได้สาอีหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยัง บ่ได้สร้าง บ่ได้สาหยังเลยบัดนี้ เออ นะ ไม่อยากจะร่ำ ไม่อยากจะรวยบัดนี้ อยากเซิงอย่างเดียว มันว่าจั่งซั้นได้ นี่นะครับ รอฟังความจริงเลยนะครับ ถ้าเหลืออดแล้ว <coughs> ออกมาพูดเลย ปล่อยออกมาเลย กูดูมึงแล้วมันทุกข์อกทุกข์ใจอยู่แล้วตอนนี้นะ ถ้าปลดปล่อยออกมาได้เหมือนยกภูเขาออกจากอกนะ ผมว่านะ ผมดูอยู่ตอนนี้นะ มันเหมือนคนอมทุกข์อมอะไรไว้อยู่นะครับ พี่น้อง FC พูดออกมาเลย ความจริงมันคืออะไร
ในใจอะเนาะ
มีอะไรอยู่ในใจ มีอะไรพูดออกมาเลย เรื่องราวมันเป็นยังไง มันเกิดอะไรขึ้นนะ ทำไมอีนี่ถึงประกบตลอดตลอดตลอดเลย ทำไมมันถึงพูดแทนตลอดตลอดเลย เห็นไหมครับพี่น้อง FC มันเป็นแบบนั้นนะ เอาแหละครับพี่น้อง <laughs> เล่นกับใครไม่เล่นนะครับทีนี้ ในเมื่ออะไรเขามาโจมตีมึง ทั้งแม่ทั้งลูกทั้งแม่เฒ่าฮ้างทีนี้ ทั้งอดีตเลยอดีตเมียทีนี้ โบ้ย เอาแล้วครับ เป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยนี่ เอาเลย